หลายๆท่านนะครับที่มีปัญหานะครับ ก็คือว่าปัญหายิ้มเบี้ยวนะครับ คางเบี้ยว ปากเบี้ยวนะครับ ก็คงจะทราบกันดีนะครับ ว่าการรักษาในกรณีแบบนี้มันยากแค่ไหนนะครับผมส่วนใหญ่นะครับก็คือไม่พ้นต้องทำการผ่าตัดนะครับ แต่ในเคสนี้นะครับเป็นเป็นคลิปที่เราจะโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเราทำยังไงที่จัดฟันโดยไม่ต้องทำการผ่าตัดร่วมด้วยนะครับ เรามีให้ดู before after นะครับ แล้วก็ดูผลการรักษาจริงๆจริงๆนะครับ ลองรับชมกันดูนะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ทางทีมงานต้องขอขอบพระคุณคุณท่านนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ที่กรุณาให้เราถ่ายรูปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อย่างที่เราพยายามบอกในหลายคลิปนะครับ ว่าจริงๆเรามีเคสที่เป็นแบบนี้เยอะมากเลย แต่ว่าคนไข้บางท่านเนี่ยไม่สะดวกให้เราถ่ายรูปนะครับ เราก็เลยไม่สามารถไม่โชว์กันได้ เพราะว่าการจัดฟันเนี่ยถ้ามีการสื่อสารไม่มีรูปภาพนะครับ before after เนี่ยมันคงคุยกันไม่เข้าใจ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ คนไข้ท่านนี้นะครับ จริงๆเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับ เดินทางมาเพื่อมาจัดฟันโดยเฉพาะเลยนะครับคือคนไข้มีปัญหานะครับ ก็คือคนไข้มีปัญหาว่าดูจากหน้าตรงจะเห็นว่าคนไข้มีปัญหาคางเบี้ยวนะครับ คือคางเนี่ยนะครับ บริเวณปลายคางเนี่ยนะครับ เอียงไปทางด้านขวานะครับผมนะครับ เราสังเกตให้ดีจะเห็นว่าริมฝีปากล่างนะครับ มันก็เอียงไปตามคางด้วยนะครับผม อันนี้จริงนะครับ เราเคยมีเคสนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ เคยโชว์ใน YouTube มาแล้วนะครับ ก็ลองไปเปิดดูนะครับ แต่ว่าในเคสของท่านนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับเคสเดิมนะครับก็มีความแตกต่างกันน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับผม คือเวลาที่เราตรวจตัวเองนะครับ เราจะรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราหน้าเบี้ยวไหมนะครับ เราลองดูจากเส้น midline ตรงหน้ากึ่งกลางใบหน้านะครับ คือเส้นที่ลาดลงมาจากหน้าผากลงปลายจมูกลงมานะครับ เห็นว่าคนไข้ท่านนี้นะครับ มีปัญหาว่าคางเอียงมาทางด้านขวานะครับผม นะครับ คือปัญหาแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีปัญหาที่จากในช่องปากที่ว่าฟันสบผิดปกติฟันเบี้ยวเนี่ยจนกระทั่งโชว์มาถึงข้างนอกคือเห็นว่าขนาดว่าหน้าเราเบี้ยวเนี่ยนะครับ มันก็จะมักจะมีความรุนแรงเยอะแล้วนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าคนไข้ก็ไปถามมาหลายแห่งก็พบว่าต้องผ่าตัดกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นผ่าตัดเป็นวิธีการที่ทำมาทำปกติอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยครับ เนื่องจากว่าในวงการจัดฟันเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาก้าวหน้าไปได้ไกลแล้วนะครับทำให้การผ่าตัดเนี่ยมันไม่ต้องทำแบบแต่ก่อนนะครับ คือในหลายเคสที่มีความผิดปกติในระดับที่เราสามารถจะรักษาได้นะครับ เราใช้เครื่องมือจัดฟันอย่างเดียวก็เพียงพอนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาให้คนไข้ได้นะครับผม นะครับ ดูจากฟันนะครับ จะเห็นว่าเส้น midline คือเส้นตรงกลางนะครับ midline คือเส้นที่ลากระหว่างบริเวณฟันกลางฟันฟันหน้าตรงคู่กลางสองซี่นะครับ เอ่อ กับฟันล่างนะครับ คือตรงบริเวณฟันหน้าที่เป็นฟันคู่ตรงกลางนะครับควรจะตรงกันนะครับ แต่ของคนไข้ท่านนี้นะครับ มันเอียงประมาณเกือบเกือบ สี่จุดห้า มิลได้นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตามปกติในตำราเนี่ย ถ้าเอียงมากกว่าประมาณสัก สอง มิลขึ้นไปเนี่ย มันก็ต้องทำการผ่าตัดแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมีความผิดปกติของกระดูกขากรรไกรร่วมด้วยนะครับ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จัดฟันมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ มันมีมีมีวิธีการและเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปเยอะ เราก็สามารถช่วยคนไข้ได้นะครับ โดยไม่ต้องทำการผ่าตัด นะครับ ปัญหาหนึ่งที่น่าสนใจคือคนไข้นะครับ มีการถอนฟันไปนะครับ ทางด้านขวา นะครับ จะเห็นว่าพอถอนทางด้านขวาเนี่ยนะครับ คนไข้ก็ต้องมาเคี้ยวทางด้านซ้าย พอทางด้านซ้ายเนี่ยมันมีฟันครบนะครับแต่ถ้าลองฟังดูลองคิดว่าจริงไหมนะครับ ลองคิดตามดูเพราะว่าถ้าคุณไม่มีฟันด้านขวาคุณไม่อยากเคี้ยวฟันที่ถอนอยู่แล้ว เพราะว่าทางด้านขวามันมีมันไม่มีฟันมันมีเหงือกเนี่ยเวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ยบางทีมันโดนเหงือกเราก็เจ็บใช่ไหมครับ เราก็กลัวเจ็บ เราก็ต้องมาเคี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ แต่ลืมนะครับว่าปีหนึ่งนะครับ เราเคี้ยวไปถึงแสนครั้งเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเคี้ยวไปถึงแสนครั้งเนี่ย มันก็เหมือนกับเรานึกถึงนักเพาะกายอะครับ เวลาที่เขายกน้ำหนักเนี่ย กล้ามเนื้อมันมีการนะครับเขาเรียก hypertrophy คือมีการขยายเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ มีสร้างการสร้างจำนวนกล้ามเนื้อให้มันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้กล้ามเนื้อมันดูโตขึ้น ก็คิดดูถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อใบหน้าเลยนะครับ มันก็ทำให้หน้าเราเบี้ยวแน่นอน เพราะเราเคี้ยวอยู่ข้างข้างเดียวเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อฝั่งนั้นมันต้องทำงานหนักนะครับ มันก็ทำให้เรามองจากภายนอกจะเห็นเลยว่า เอ่อหน้าเราไม่เท่ากันคือหน้าเราเบี้ยวนะครับผม แม้กระทั่งคนไข้ที่ไม่มีการถอนฟันเนี่ย ถ้าเคี้ยวข้างเดียวก็เป็นเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าคนไข้ที่ถอนฟันเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันจะทำได้ยากกว่านะครับ เพราะว่าคนไข้ไม่ไม่มีฟันจริงๆนะครับ แล้วก็ ในการจัดฟันเนี่ยนะครับ เราก็จะกลัวมากเลยนะครับ จะเห็นว่าเรามีเคสยากๆโชว์กันเยอะเนี่ย เราจะไม่กลัวเลยนะครับ เคสยากแค่ไหน แต่ถ้าเป็นเคสที่ถอนฟันเนี่ย เราพกเครื่องมือจัดฟันเนี่ยนะครับ ไปทำงานเพี้ยนนะครับ คือคนไข้ทุกคนที่มาจัดฟันเนี่ย ถ้ามีการถอนฟันเราจะแจ้งหมดเลยนะครับ ว่ากรณีที่มีฟันถอนเนี่ยนะครับ เครื่องมือจัดฟันจะทำงานได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพอฟันมีฟันช่วงเป็นเป็นฟันที่หลอเนี่ย ลวดที่มันวิ่งผ่านบริเวณที่ถอนฟันเนี่ยมันจะหมดแรงดึงนะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาของการจัดฟันโดยตามปกตินะครับผม โดยเฉพาะจัดฟันที่เป็นลวดกับเหล็กในในที่เราทำกันทั่วๆไปนะครับผม อีกการหนึ่งคนไข้เนี่ยพอถอนปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาฟันล้มนะครับ ก็คือสบฟันค่อนข้างสบลึกนะครับผม จะเห็นว่ามีปัญหาตรงฟันร้าวด้วยนะครับ เห็น เห็นไหมครับที่ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ มองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นนะครับว่ามีฟันร้าวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีปัญหาการสบฟันลึกนะครับ ก็ลองอย่างลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ถ้ามีปัญหาพวกนี้ควรจะมาปรึกษาเรื่อง เรื่องการทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งมันนานๆเนี่ย ถ้ามันร้าวนานๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแตกถึงรากฟันได้ แล้วคุณก็จะมีปัญหาว่าสุดท้ายต้องถอนฟันได้นะครับผม เราถึงทำคลิปนะครับที่เป็นคลิปหนึ่งที่ว่าในกรณีที่ถอนฟันกรามนะครับ คือการแก้ไขระยะยาวมันต้องมีการใส่ฟันนะครับ ก็มาเปิดกันดู เปิดดูได้ชมกันได้นะครับ เพราะว่าการใส่ฟันคือการแก้ปัญหาระยะยาวจริงๆ การจัดฟันเป็นการแก้ปัญหาแค่เฉพาะหน้าเท่านั้นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่มีฟันในที่สุด ถ้าเราไปเคี้ยวข้างเดียว สุดท้ายมันเบี้ยวอยู่ดี นะครับผม คนไข้ท่านนี้นะครับเราจัดฟันในระบบ Damon Clear นะครับก็คือคนไข้ไม่อยากให้เห็นเหล็กเยอะนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้ามองไกลๆเนี่ยมันก็จะเห็นเหล็กๆเส้นเดียวแต่ว่าในรูปเนี่ยเราถ่ายค่อนข้าง close up มาใกล้ก็เลยเห็นว่าแต่จะเห็นชัดนะครับผม เอ่อตัว bracket ก็จะใสนะครับผมนะครับก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านล่างเราให้นำให้ทำเป็นเป็นโลหะเพราะว่าเนื่องจากด้านล่างเนี่ยรับแรงเคี้ยวนะครับถ้าเป็นเป็น bracket ใสๆพวกนี้นะครับมันก็มีปัญหาว่าอาจจะเกิดทำให้เกิดการแตกแตกหักระหว่างการรักษานะครับถ้ามีการแตกขึ้นมาการรักษาเราจะหนักนะครับเราถึงแนะนำคนก็ให้ถ้าจัดฟันเนี่ยนะครับถ้าอยากทำ bracket ใสอยากให้ทำเฉพาะข้างบนนะครับข้างล่างเนี่ยยังไงเรายิ้มไม่ค่อยเห็นเนี่ยก็อยากให้ทำเป็นโลหะไปจะดีที่สุดนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปทางซ้ายเป็น before นะครับส่วนด้านขวาเป็น after นะครับก็ลองมองเห็นไหมครับแค่แค่มองจากตาเปล่าจะเห็นเลยนะครับว่ามุมคางก็จากที่ที่เอียงเนี่ยเปลี่ยนมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูดูใบหน้าดูสมบูรณ์สมส่วนกันเยอะเลยนะครับจากเดิมที่หน้าดูดูสั้นแล้วก็เอียงนะครับจะเห็นว่าคนไข้ดูใบหน้าดูสมส่วนดูดูยาวดูสมส่วนขึ้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เราคิดว่าเรา Amazing มากนะครับคือมหัศจรรย์มากเลยนะครับที่มันเปลี่ยนไปได้จากปากเดิมนะครับที่ที่กล้ามเนื้อมันมีโทนที่ว่าต้องพยายามพยายามเม้มปากเขาปากมันเอียงเห็นไหมครับทางด้านขวาในกล้ามเนื้อดูสมดุลขึ้นเยอะนะครับคือเรียกว่าปิดปากได้สบายขึ้นนะครับผมแต่ถ้าจริงๆถ้าดูกันใกล้ๆจริงๆก็จะเห็นว่าอาจจะมีร่องรอยที่อาจจะดูเอียงอยู่บ้างนะครับเพราะคนไข้อะที่เราแจ้งให้ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยต้องมีการใส่ฟันกรามนะครับมันถึงจะทำให้สุดท้ายกล้ามเนื้อสมดุลร่างกายมันค่อยๆปรับปรับคืนไปใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ โฟกัสบริเวณข้างล่างนะครับจะเห็นว่านะครับทางด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ชัดนะครับ จากเดิมที่ดูเบี้ยวนะครับผม นะครับเวลายิ้มนะครับจากเดิมที่ยิ้มเนี่ยนะครับจะเห็นชัดเจนว่าฟันข้างล่างมันเอียงนะครับ จากจัดเสร็จแล้วนะครับจะเห็นว่าพอยิ้มเนี่ยนะครับมันดูสมส่วนขึ้นเยอะเลยนะครับจากฟันที่เอียงเนี่ยมันกลับมา midline มันกลับมาตรงกันเลยนะครับ นะครับจะเห็นว่า จากรอยยิ้มนะครับด้านด้าน close up นะครับที่เป็นเป็นฟันล่างเห็นไหมครับกับทางด้านขวาเนี่ยดูเปลี่ยนไป เยอะมากเลยดีขึ้นเยอะมากเลยครับ นะครับ close up ใกล้ๆจะเห็นนะครับว่า นะครับจากเดิมที่เห็นไหมครับยิ้มเนี่ยริมฝีปากข้างล่างนะครับมันเอียงตามคางนะครับผม เห็นไหมครับว่าริมฝีปากดู relax ขึ้นเยอะนะดูดีขึ้นเยอะนะครับมันจะไม่ไม่เอียงแบบเดิมละนะครับ นะครับทางด้านซ้ายนะครับที่เราให้ลากเส้น midline ให้ดูนะครับดูกันใกล้ๆดูจากฟันนะครับที่ว่า midline ฟันบนกับฟันล่างนะครับมันไม่ตรงกันคือฟันล่างเนี่ยมันเอียงมาทางด้านขวานะครับ เยอะเลยนะครับพอเราจัดฟันเสร็จนะครับจะเห็นว่า midline มันตรงกันละนะครับ แล้วก็ มีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเราสัมภาษณ์คนไข้ท่านนี้นะครับหลังจากจัดฟันเสร็จนะครับก็ลองชมกันดูเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆคนจะรู้ว่าปัญหาระหว่างจัดเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับความรู้สึกในระหว่างจัดเป็นยังไงบ้างนะครับมันมัน เจ็บมากไหมนะครับลองก็ลองรับชม บทสัมภาษณ์กันดูนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับวันนี้ถอดเหล็กแล้วนะครับตอนตอนแรกตอนนั้นที่มาเจอกันตอนนั้นคือคือมันมีปัญหาหน้าคางของเบี้ยวใช่ไหมผมใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ ตอนนั้นเบี้ยวไปข้างหนึ่งเลยครับคุณหมอ
เบี้ยวไปข้างนะครับผมนะครับผม
ใช่ครับ
คือเอ่อเบี้ยวมานานตอนนั้นเป็นมานานไหมครับ
เป็นมาหลายปีแล้วครับคุณหมอแล้วก็เคยไปปรึกษาที่อื่น
ครับ ครับผม อ๋อครับ
ก็เหมือนจะให้มีการผ่าตัดประกอบ แต่ทีนี้ทาง
อืม
ทางผมก็เลยเจอคลิปคุณหมอ ก็เลยมา
อ๋อครับ
มาที่นี่ครับ
ครับจริงๆเรื่องผ่าตัดไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าไม่มีใครอยากเจ็บตัวหรอกครับจริงๆจริงๆก็ไม่อยากผ่าเพราะกลัวเจ็บใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมครับก็ตอนนั้นตอนนั้นไปถามหลายที่ไหมครับผม
ก็มีอยู่ สองสาม ที่เหมือนกัน เคยโทรไปปรึกษาก็มีนะครับแต่แต่ที่ไปพบอะประมาณ
สองที่นะครับ อ๋อครับครับ
สาม สาม ที่ได้
คือให้ผ่าไปเลยใช่ไหมผมใช่ไหมครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นแบบนั้น
ตอนนั้นที่มาเจอหมอจำได้ว่าของของคุณของคนไข้เนี่ย
ครับ
หมอตอนข้างแรกบอกก็รู้สึกว่า ยากนะจริงๆรู้สึกว่าไม่ค่อยก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเอ๊ะตอนแรกเพราะว่าประกอบกับฟันเรามันมีถอนเนี่ยครับผมตอนแรกหมอจำได้ว่ากลัวว่าเพราะฟันที่ถอนส่วนใหญ่คนที่ฟันถอนฟันเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันจะดึงยากมากเลยแต่ปรากฏว่ามันดึงได้ดีมากเลยนะครับมันดึงได้ดีกว่าที่เราคิดนะครับผมนะครับผมนะฮะแล้วก็
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ <chuckles> ครับ
เอ่อโครงหน้านะครับดูดีขึ้นเยอะนะครับเนาะ
<chuckles>
ดีขึ้นมากครับนะครับผมแล้วแล้วเอ่อเป็นไงบ้างครับตอนจัดรู้สึกไงบ้างเจ็บอะไรมากไหมครับผม
อืม อ๋อ ไม่ ไม่เท่าไรครับ แต่ก็จะ จะมีตึงช่วงที่เรากลับไปแล้วดึง
ดึงยางครับผมใช่ไหมครับผมอืมครับครับแล้วเป็นไงครับแล้วทางทาง
ใช่ครับก็จะมีช่วงนั้นครับ
feedback คนอื่นๆนะที่บ้านเนี่ยเขาว่าไงกันบ้างเขาบอกมันดูดีขึ้นไหมครับ
ก็ เพื่อน ๆ เนี่ยส่วนใหญ่จะทัก
จะทักใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ แต่ก็ถ้าเห็นชัด ก็คือถ่ายรูปมันก็จะหาย หายเบี้ยวมากขึ้น
ครับ
ครับ
คือคือก็โอ้โหอุตส่าห์มาจากระยองนะมาตั้งไกล
ใช่ครับ
อุตส่าห์ไปครับนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็แต่จริงๆแล้วหมอจะแนะนำว่าของของของคนไข้นะครับแนะนำว่ายังไงเดี๋ยวตอนเช็ครีเทนเนอร์หาโอกาสมาใส่ฟันนะครับเพราะถ้าใส่ฟันเนี่ยมันจะสมบูรณ์ในที่สุดนะครับเพราะถ้าเราไม่ใส่ฟันยังไงเราต้องมาเคี้ยวข้างข้างเนี่ยที่เรามีฟันนะครับผม
<chuckles> ครับ
มันจะทำให้เราไม่หายด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบๆใบหน้ามันยัง มันยังรับรู้อะว่ามันมีมันมีฟันไม่เท่ากันนะครับคือคือกล้ามเนื้อใบหน้าเราค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลย
ครับ
phase ที่เรารีเทนเนอร์เดี๋ยวหมอจะคอยเตือนให้อีกที
ได้ครับ
นะครับผมยินดีด้วยนะครับผมมีอะไรจะฝากบอกไหมครับ
ได้ อ๋อ ก็ถ้าใครอยากจะมาจัดฟันที่นี่นะครับ หรือว่ามีปัญหาคล้าย
ครับ
ๆ กันเนี่ย ลองมาปรึกษาทางนี้ก่อนนะครับ
ได้นะครับผม
แล้วก็ผลก็ไวครับ ไม่ ไม่ได้ล่าช้า แล้วอย่างที่บอกเคสผมเป็นเคสยากด้วย
มันยากครับผมใช่ครับ
มีถอนฟันบน แล้วก็ฟันล่างข้างในครับ
ครับผม
ก็ตอนหลาย ๆ ที่เขาก็ไม่ ไม่ค่อยกล้าที่จะจัด
จัดครับผมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ยินดีด้วยนะครับผม
ได้ครับ <chuckles>
ฟันสวยละขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ